Hiroshima-นางาซากิ ระเบิดปรมาณูที่เปลี่ยนโลก สู่ยุคอาวุธนิวเคลียร์ ในเช้าวันที่ 6 สิงหาคม พศ 2488 โลกได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ณ เมืองฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น เกิดแสงวาบที่สว่างจ้ากว่าแสงอาทิตย์ เสียงระเบิดกึกก้องทำลายล้างทุกสิ่งในรัศมีหลายกิโลเมตร และคลื่นความร้อนแผดเผาชีวิตนับหมื่น นี่คือการใช้ระเบิดปรมาณูในสงครามจริงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การโจมตีฮิโรชิมาและนางาซากิในอีก 3 วันต่อมา ได้เร่งให้สงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลง แต่ในขณะเดียวกันก็ได้เปิดประตูสู่ยุคแห่งความหวาดกลัว และอาวุธนิวเคลียร์ที่ยังคงคุกคามมนุษยชาติมาจนถึงปัจจุบัน เพื่อที่จะให้เข้าใจถึงความสำคัญและความซับซ้อนของเหตุการณ์ฮิโรชิมา-นางาซากิ เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปดูสถานการณ์โลกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามครั้งนี้ประทุขึ้นในปี พศ 2482 เมื่อเยอรมนีบุกโปแลนด์ และขยายตัวอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นความขัดแย้งระดับโลกที่เกี่ยวข้องกับประเทศต่างๆ ทั่วโลก สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามหลังจากญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในเดือนธันวาคม พศ 2484 และมุ่งมั่นที่จะยุติสงครามโดยเร็วที่สุด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างแข่งขันการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ฝ่ายตนได้รับชัยชนะ หนึ่งในนั้นคือเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ในปี พศ 2482 นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมนีได้ค้นพบปรากฏการณ์การแบ่งแยกนิวเคลียส ซึ่งเป็นกระบวนการที่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาได้ ข่าวนี้แพร่สะพัดไปทั่วโลก และนักวิทยาศาสตร์หลายคนเริ่มกังวลว่าเยอรมนีอาจจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชื่อดัง ได้ส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ของสหรัฐอเมริกา เตือนถึงอันตรายของอาวุธนิวเคลียร์ และแนะนำให้สหรัฐเริ่มโครงการวิจัยพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตนเอง รูสเวลต์รับฟังคำเตือนของไอน์สไตน์และอนุมัติให้เริ่มโครงการแมนฮัตตัน Manhattan Project ซึ่งเป็นโครงการลับสุดยอดที่มุ่งเน้นการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ โครงการแมนฮัตตันเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่รวบรวมนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และบุคลากรจำนวนมากจากทั่วประเทศ มีโรงงานและห้องปฏิบัติการหลายแห่งถูกสร้างขึ้น เพื่อทำการวิจัยและผลิตวัสดุนิวเคลียร์ที่จำเป็น หนึ่งในสถานที่สำคัญของโครงการคือลอสอาลามอสในรัฐนิวเม็กซิโก ที่ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกมารวมตัวกันเพื่อออกแบบและสร้างระเบิดปรมาณู ภายใต้การนำของโรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ นักฟิสิกส์ทฤษฎี ในขณะที่โครงการแมนฮัตตันกำลังดำเนินไป สงครามในยุโรปได้ยุติลง เมื่อเยอรมนียอมจำนนในเดือนพฤษภาคม พศ 2488 อย่างไรก็ตาม สงครามในเอเชียยังคงดำเนินต่อไป ญี่ปุ่นยังคงต่อต้านอย่างแข็งขัน และการบุกเข้ายึดญี่ปุ่นโดยทหารราบ อาจทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาล ทั้งฝ่ายอเมริกันและฝ่ายญี่ปุ่น ในเดือนกรกฎาคม พศ 2485 ระเบิดปรมาณูลูกแรกของโลก ได้รับการทดสอบที่ไซต์ทรินิตี้ในรัฐนิวเม็กซิโก การทดสอบประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และแสดงให้เห็นถึงพลังทำลายล้างที่มหาศาลของอาวุธนิวเคลียร์ ประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนซึ่งขึ้นดำรงตำแหน่งหลังจากรูสเวลต์เสียชีวิต ต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะใช้ระเบิดปรมาณูหรือไม่ ทรูแมนได้รับคำแนะนำจากที่ปรึกษาของเขาว่า การใช้ระเบิดปรมาณูจะช่วยให้สงครามยุติลงโดยเร็วที่สุด และลดการสูญเสียชีวิตของทหารอเมริกัน นอกจากนั้นยังมีปัจจัยทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สหรัฐอเมริกาต้องการแสดงแสนยานุภาพทางทหารให้สหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นพันธมิตรในช่วงสงคราม แต่เริ่มมีความขัดแย้งทางอุดมการณ์มากขึ้น ในวันที่ 6 สิงหาคม พศ 2485 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ชื่อเอโนลาเก บินขึ้นจากเกาะเทเนียนในมหาสมุทรแปซิฟิก พร้อมด้วยระเบิดปรมาณูชื่อลิตเติ้ลบอยมุ่งหน้าสู่เมืองฮิโรชิมา เมื่อเวลา 8:15 นาทีตามเวลาท้องถิ่น ระเบิดถูกปล่อยลงจากความสูงประมาณ 9,450 เมตร และระเบิดกลางอากาศเหนือเมืองฮิโรชิมา แรงระเบิดทำให้เกิดลูกไฟขนาดใหญ่ที่อุณหภูมิหลายหมื่นองศาเซลเซียส คลื่นความร้อนและแรงระเบิดทำลายล้างทุกสิ่งในรัศมีหลายกิโลเมตร อาคารบ้านเรือนพังทลาย ต้นไม้ถูกโค่นล้ม และผู้คนถูกเผาไหม้จนเสียชีวิตทันที ผู้ที่รอดชีวิตจากแรงระเบิดโดยตรง ต้องเผชิญกับผลกระทบจากรังสี และเจ็บป่วยจากบาดแผลไฟไหม้ ในวันที่ 9 สิงหาคม พศ 2485 สหรัฐอเมริกาได้ทิ้งระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ชื่อแฟตแมนที่เมืองนางาซากิ แม้ว่าความเสียหายในนางาซากิจะไม่รุนแรงเท่าฮิโรชิมา เนื่องจากภูมิประเทศที่เป็นภูเขา แต่ก็ยังมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก การโจมตีฮิโรชิมาและนางาซากิทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ 110,000 คน และอีกหลายหมื่นคนเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากผลกระทบของรังสี บาดแผลไฟไหม้ และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมแล้วคาดว่ามีผู้เสียชีวิตจากระเบิดปรมาณูทั้งสองลูกมากกว่า 200,000 คน ฮิโรชิมาและนางาซากิถูกทำลายราบเป็นหน้ากลอง ผู้รอดชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิต ท่ามกลางซากปรักหักพัง และความหวาดกลัวจากรังสี ผู้คนจำนวนมากต้องพลัดพรากจากครอบครัว และสูญเสียบ้านเรือนและทรัพย์สินทั้งหมด เหตุการณ์ฮิโรชิมา-นางาซากิได้สร้างความตกตะลึงและความหวาดกลัวไปทั่วโลก เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ได้เห็นถึงพลังทำลายล้างที่มหาศาลของอาวุธนิวเคลียร์ และตระหนักถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้น หากอาวุธเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในสงครามขนาดใหญ่ ญี่ปุ่นยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขในวันที่ 15 สิงหาคม พศ 2488 ทำให้สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ การยอมจำนนของญี่ปุ่น ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการโจมตีฮิโรชิมาและนางาซากิ แต่ก็มีปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย เช่น การที่สหภาพโซเวียตประกาศสงครามกับญี่ปุ่น และการที่ญี่ปุ่นประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและการทหารอย่างหนัก หลังสงครามโลกครั้งที่2 สหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียตกลายเป็นมหาอำนาจของโลก และเริ่มแข่งขันกันในด้านต่างๆ ทั้งทางเศรษฐกิจ การเมืองและการทหาร การแข่งขันนี้เรียกว่าสงครามเย็น Cold War สงครามเย็นเป็นยุคแห่งความตึงเครียดและความหวาดระแวง ที่โลกถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายที่สนับสนุนสหรัฐอเมริกา และฝ่ายที่สนับสนุนสหภาพโซเวียต หนึ่งในลักษณะที่สำคัญของสงครามเย็น คือการสะสมอาวุธนิวเคลียร์ สหรัฐและสหภาพโซเวียตต่างแข่งขันกันพัฒนาและสะสมอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมหาศาลทำให้เกิดความหวาดกลัวว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 อาจจะเกิดขึ้น และโลกอาจจะถูกทำลายด้วยอาวุธนิวเคลียร์ ในช่วงสงครามเย็นมีเหตุการณ์หลายครั้งที่โลกเกือบจะเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์ เช่น วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ในปี พศ 2505 ซึ่งสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตเกือบจะทำสงครามกัน เนื่องจากสหภาพโซเวียตติดตั้งขีปนาวุธนิวเคลียร์ในคิวบา หลังสงครามเย็นสิ้นสุดลงในปี พศ 2534 ความตึงเครียดระหว่างประเทศต่างๆ ลดลง และมีการทำสนธิสัญญาหลายฉบับ เพื่อลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ อย่างไรก็ตาม อาวุธนิวเคลียร์ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อโลก ประเทศต่างๆ หลายประเทศยังคงมีอาวุธนิวเคลียร์ และความเสี่ยงที่อาวุธเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในสงครามยังคงมีอยู่ เหตุการณ์ฮิโรชิมา-นางาซากิได้ทิ้งบทเรียนที่สำคัญไว้ให้กับมนุษยชาติ เราได้เรียนรู้ว่าอาวุธนิวเคลียร์เป็นอาวุธที่มีพลังทำลายล้างมหาศาล และการใช้อาวุธเหล่านี้ในสงครามอาจนำไปสู่การทำลายล้างโลก เราได้เรียนรู้ว่าความขัดแย้งและความหวาดระแวงระหว่างประเทศต่างๆ อาจนำไปสู่การสะสมอาวุธนิวเคลียร์และเพิ่มความเสี่ยงของสงคราม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยฮิโรชิมา-นางาซากิ เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อลดจำนวนอาวุธนิวเคลียร์ ส่งเสริมสันติภาพและความเข้าใจระหว่างประเทศต่างๆ และป้องกันการแพร่ขยายของอาวุธนิวเคลียร์ เราต้องไม่ลืมบทเรียนจากประวัติศาสตร์ และมุ่งมั่นที่จะสร้างโลกที่ปราศจากอาวุธนิวเคลียร์ เพื่ออนาคตของมนุษยชาติ บุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฮิโรชิมา-นางาซากิมีหลายท่าน แต่ที่โดดเด่นได้แก่ แฮร์รี่ เอส ทรูแมน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ผู้ตัดสินใจใช้ระเบิดปรมาณู โรเบิร์ต ออปเพนไฮเมอร์ นักฟิสิกส์ ผู้อำนวยการโครงการแมนฮัตตัน พอล ทิบเบตส์ นักบิน ผู้บังคับเครื่องบินเอโนลาเก ฮิโรฮิโตะจักรพรรดิญี่ปุ่น ผู้ตัดสินใจยอมจำนน ผลกระทบจากเหตุการณ์ฮิโรชิมา-นางาซากิ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสูญเสียชีวิต และความเสียหายทางกายภาพเท่านั้น ยังมีผลกระทบทางจิตใจ สังคม และการเมืองที่ยาวนาน ผลกระทบต่อสุขภาพของผู้รอดชีวิต ฮิบาคุชะ ยังคงปรากฏให้เห็นจนถึงปัจจุบัน โดยมีอัตราการเกิดโรคมะเร็ง และโรคอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับรังสีสูงกว่าปกติ เหตุการณ์นี้ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในยุทธศาสตร์ทางการเมือง และการต่อสู้ระหว่างประเทศ แนวคิดเรื่องการทำลายล้างซึ่งกันและกันอย่างแน่นอน Mutually Assured Destruction MAD กลายเป็นหลักการสำคัญในยุคสงครามเย็น โดยเชื่อว่าการใช้อาวุธนิวเคลียร์จะนำไปสู่การทำลายล้างทั้งสองฝ่ายทำให้ไม่มีฝ่ายใดกล้าที่จะเริ่มสงครามนิวเคลียร์ นอกจากนี้เหตุการณ์ฮิโรชิมา-นางาซากิ ยังกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์ทั่วโลก องค์กรและบุคคลต่างๆ เรียกร้องให้มีการลดและกำจัดอาวุธนิวเคลียร์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ขึ้นอีก บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากประวัติศาสตร์ของฮิโรชิมา-นางาซากิ คือความสำคัญของการเจรจา การประนีประนอม และการแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติวิธี สงครามและความรุนแรงไม่ใช่ทางออก และการใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เราต้องทำงานร่วมกันเพื่อสร้างโลกที่สันติและยุติธรรม ที่ซึ่งความขัดแย้งสามารถแก้ไขได้โดยไม่ต้อง resorting to arms การจดจำเหตุการณ์ฮิโรชิมา-นางาซากิ ไม่ใช่แค่การรำลึกถึงผู้เสียชีวิต แต่เป็นการเตือนใจให้เราตระหนักถึงอันตรายของอาวุธนิวเคลียร์ และมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน